ใส่แรงงานเนาะค่ะ ไปหับมา ปิดเทอมใส่แรงงาน หดร้าน ผู้อ้ายหดแล้วทางพุ่น บัดที่นี่เดี๋ยวผู้น้องมาที่นี่ ไปบัดนี้อีน้องท่านละตื่นอยู่ นี่ค่ะ ใส่ลามไม้ก่อนเพราะว่า รอเที่ยงมาลูกค้าก็มานั่งมาเล่นเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศ นั่นแหล้วมีฮอดลำโพงผมเลยค่ะ พร้อมขาย นี่แผนกล้างรถ แผนกล้างรถซอยโบะ เฮ็ดคือเดี๋ยววะ ตัดภาพมาตรงนี้ค่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ ฟ้อนฟ้อน <laughs>
แม่
ฟ้อนฟ้อน ฟ้อนฟ้อนฟ้อน เราขนเสบียงปิดร้านน้ำแล้ว เอาทั้งน้ำทั้งแซนด์วิช มาให้คอปเตอร์ คอปเตอร์มันนี่มาทำงาน ได้บังคับมาแล้วรถไถโอ้โอ้ เอาหญ้ากับว่าท่านละทุกคน หญ้าเกิดก่อนเพิ่นได้ไถใหม่ หญ้าหลายกว่ามั้ง ไถปลูกใหม่ ก็จะนั่งรถ จะเขาเอิ่นว่าอีหยังรถอีแตกๆกลับบ้านเพราะว่าแม่จะเอารถ
รถไถ
บอกเพราะว่าแม่จะเอารถอันมอไซค์ไป เอาบุกทั่วไปให้ ไทยพี่น้องทางหนองแซง อุ้ยลืมให้เบิ่งเนาะเป็นกระสอบพุ่นปลูกบักทั่วยังมาปลูกได้บักหลาย
อืม
ปลูกปลูกกินไม่ได้ปลูกขายปลูกแจกอย่างเดียวค่ะ เราก็ได้ขี่รถ กลับบ้านกัน
เว้ย
อันอย่าไปจับนี่มันนั่นเสียนปักมือลูก
อ้าว
ละละต้องมาจับทางนี่ล่ะ นี่ทางนี้มันจะไม่มีเสียน
ได้
บอกให้ด้วยว่าไม่ นั่งยับเข้ามานั่งอืม ไม่ปักตากันซะ ตาเบิดซะ รถทำไมก็ตัน มันจะตาเบิดซะบ่
ตาระเบิดไปแล้ว โอ้โห
จนมาเห็นกับตาจนพระใจมาเจ็
จนพักใจมาเจ บ
บอาว่าจะถ่ายคลิปไอ้เตือนอัน
ฉีกบ่มีมึงเย็บ หัวใจถึงเจ้า
ให้อัน อันอ่อนตะแลอยู่ใส่เอฟเฟกต์
เว้าก็เว้าบ่ได้
เอ็มวี เพลงไหม
จนเห็น บ่เสียง
โอ้โอ้โอ้ my god
ร่าง
เวียดเลยค่ะ คิดว่าเบะจะแซงเขาบ่
ก็เบรกจะแซงอยู่แล้ว
บ่ตอนเบะไปน้องแซงแล้วเบะกับกำลังกลับบ้านไหม ไอจะไปน้องแซงไหมแม่ม เพิ่นบ่เห็นแน่นั่น เอายังเหี่ยวมากหญ่าซุ่มหลายติ
ไปไหมไปไหม
โอ้ยอ๋อคือว่าไปน้องแซงไหมแม่ กัปตันนั่งใส่ <laughs> จนมาเห็นกับตา จนมาใจมาเจไอ้แล้วว่าเราจะถ่ายตอนมักเติมอันนี้แม่อุ้มมันขึ้นไหมเราจะใส่เอฟเฟกต์เพลงไหม จนมาเห็นกับตามันอ่อนตะแลลงเลยมันไหน <laughs> ฮะหันหูว่าเขาได้นั่งรถน่ะน่าจะเอาอีหน่องมานำเนาะ เนาะมันคือสิห้องวะ
บ่ตกรถ ตกรถแต่ถึงว่ะ
โตกันได้กินน้ำกันเนาะได้ถือขาน้ำกัน อืมเดี๋ยวดังว่า โอ้โอ้ตับ สะพอยายไตเจ็บดัก <laughs> ตับไตมุนบ่มอุ้ยท้องฟ้าคืองามเถอะล่ะ แต่มันจะสั่นอยู่แต๊กๆหน่อย
ต้องหักเอา
กลับบ้านกันค่ะ
นักอีกเลย ว่ากูด้วยเนี่ย กูนั่งน้ำนอง โอ้ยอย่าเจ้าอีก กินบ่
อันนี้มันลงมาโอ้มันเสียหยาทันเนาะมันก็เลยนี่ มันเลยงาม ของเฮาเอาหยาบ่ทันเลย ส่วนทางผลกำลังปลูกอีก แบ่งเป็นโซนเป็นโซน น้องเตยก็ใส่ลำอ้อนวานหยังเขาเอิ้น ยายลำมันก็เป็น อันนี้ของป้าเต็มของลุงนัด เพิ่นก็ยายก็สอบมันไว้ทุกหม้อง อ้ายผู้ใดเสียบซอยเพิ่น เสื้อแดง ไปกลับบ้าน เพื่อสิฮอดทางใหญ่ ฮอดหนทางใหญ่แล้ว มาสิ มาทำไม
แตง
เพื่อน บอยนางน้ำทุ่มลาแม่ ย่างออกมาแต่เฮือนค่ะ
อ่าเด็กก็ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
อยู่เล่นอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวอ่านหนึ่งเขาข้าวเดียวถ่ายเบรกข้าวเดียว